สวัสดีค่ะ เรามาเล่นเกมการศึกษาเกมปริศนาคำทายกันนะคะเด็กๆ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง เพื่อฝึกทักษะการสังเกตและเปรียบเทียบ สอง เพื่อฝึกทักษะการคิดและวิเคราะห์ สาม เพื่อฝึกสมาธิในการฟัง มาดูสิคะว่าเกมที่เด็กจะเล่นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ข้อที่หนึ่ง ตัวฉันคือใครอาศัยอยู่ในน้ำใครตอบถูกบ้างคะ เก่งจังเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวฉันคือใครอาศัยอยู่ในป่า ใครถูกบ้างคะ เก่งจังเลยค่ะ ตัวฉันคือใคร ฉันไม่มีขา ใครถูกอีกแล้ว เก่งจังเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ตัวฉันคือใคร วิ่งไปกับกับใครตอบตรงกับคุณครู เก่งค่ะ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆ ตัวฉันคือใครออกลูกเป็นไข่ถูกอีกแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆ บอกแล้วว่าเด็กๆทำได้เก่งจังเลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ